นั่นเลย
อ่ะเราลง YouTube เลยนะ
เจอ
นั่นนี่มันมันถนัดตัดต่ออยู่แล้วนะ
หลอนหลัง
ตาย ยากละเสียงแค่เมื่อกี้
หิวน้ำ
เฮ้ยยิงไหนอ่ะ
ก็อยู่เขียวเนี่ย
สองสามนัดอ่ะ
มันไม่ออกอย่างเงี้ย ก็โดนขาไปทีแล้วเมื่อกี้ใช่ป่ะ
เหลือสิบอ่ะพี่
ไม่ออกเลย
เหลาเหลา
เจ็บปวดรูปนี้
เสียงออกมึงเออนี่พี่ได้ว่าโกนี่ มามามา
นกชอบหลอนหลังอ่ะ อือหือ
ไปตาย
แรกแรกเออ พระดี
เต๋เต๋เต๋ ห้องหนึ่งใบหนึ่ง
ตายตาย
เอ้า มาไหนวะไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
วิ่งมาแล้วเนี่ย
และ อยู่ไหนวะ คอม
อือหือเท่าไหร่พี่ห้าสิบเหรอ
ชอบหลอยอ่ะ มันชอบหลอยไอ้นกอ่ะ
แล้วมาแบบเงียบๆด้วยนะ
อุ้ยไม่ตาย
ไม่โดนนะไม่โดนไม่โดน เมื่อกี้พี่เหลือสิบเองนะถึงห้าสิบเลย ดูผิด ไม่โดนเมื่อกี้ถ้าโดนแล้วล่วง
เอออย่ากางแอบตรงนี้เว้ย
สองนัดตลอดเลย
เดี๋ยวใส่หูฟังแป๊บนึงอารมณ์อารมณ์เสียแล้ว
เอายัง
เอาเลยเลยพี่มาแล้วมาแล้ว
ขาไป
โอ้โหไม่ออก
ตกใจเสียงปืน ไม่ตายเนี่ย
สองนัดอ่ะ
นกก็ไม่ตายอ่ะเมื่อกี้
ไม่ตายไม่ตายพี่
โดนเต็ม โดนไหมเมื่อกี้โดนนะ
โดนดิพี่
เต็มตัวเลยเมื่อกี้พี่ว่า
ห้าสิบอ่ะ
ใช่ใช่ห้าสิบ หัวลั่นเลยอ่ะ ไม่ตายอีกแล้ว ถึกว่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
เสียงปืนเนี่ยเบาๆหน่อยตกใจ
ผมไม่ได้ยิงเลยเนี่ย
ผมว่าแล้วเห็นไหมเสียงปืนนั่น ที่ลงเสียงเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
I'm sorry.
เงียบไว้เงียบไว้ ตัว เปิดเสียงได้เลย
โหหกนาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ย โหพี่ขึ้นฟ้าเลยอ่ะ
ก็ สองนัดตลอดเลย ตึกอะ
โอ้สูสีกันมาครับคู่นี้ แต่นกมันไม่เคยเล่นสไนป์
ไม่เป็นไรดีอยู่นะ
โป้ดิ
โอ้ ปังกองอะ
เออกาก
มวยมวยพี่
โอ้สุดยอดเลย
กากกองว่ะ
เออเมื่อกี้พี่ต้องยิงหัวอย่างเดียวนะ
มีเปล่าตัวท้ายผมปืน
โอ้
มั่นใจเลยอ่ะ
เอาปืนดีกว่าเพราะว่ามันดวลกันละ ถ้าเยอะพี่จะหวดให้อยู่
เออ
ไปชนะดีกว่า
สูสีมันสูสี
เดี๋ยวสุด
ตายตาย
จริงเหรอ
เฮ้ย
เจอโดนฟันแล้ว
ไล่หวดเลยโดนไปที
โดนขายสะกิด